สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง สี่ คุณสมบัติที่ระบบเทรดหรือว่า Trading Foundation ต้องมี ไอเดียผมได้มาจากเป็นบทสัมภาษณ์นะครับ เป็นคลิปสัมภาษณ์ที่คุณมาริออส สตามาโทดิสให้สัมภาษณ์กับ Trader Lion นะ เป็นเหมือนกับ Trading Conference ฮะของทางช่อง YouTube Trader Lion นะครับ What is a Trading Foundation นะครับ Trading Foundation คือเครื่องยนต์หลักนะครับที่ขับเคลื่อนความสำเร็จในการเทรดนะครับ โดยเฉพาะความสำเร็จระยะยาวนะครับ มันประกอบด้วย สี่ คุณสมบัติด้วยกันครับ สี่ Trading Con Trading Foundation หนึ่งคือครับมันต้อง work ครับมันต้องใช้งานได้ครับ it must work สอง มันต้องทนต่อแรงกดดันครับ tolerance stress สาม ครับ มันต้องไม่ overheat นะฮะ สี่ มันต้องสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ ให้ดีขึ้นได้ครับ นี่ครับ นี่เป็น สี่ Trading Foundation นะครับ หนึ่ง คือนะครับ มันต้อง work สอง ต้องทนต่อแรงกดดัน สาม ต้องไม่ overheat แล้วก็ สี่ ครับ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ครับ มาดู detail ครับ หนึ่ง มันต้อง work ครับ it must work เปรียบเสมือนเครื่องยนต์ครับ ที่ต้องมีทุกชิ้นส่วนจนครบ นักเทรดจำนวนมากครับ มักจะใช้ระบบเทรดที่ยังขาดส่วนสำคัญอยู่นะฮะ เช่น กฎการขาย การเตรียมตัวก่อนตลาดทำให้ได้กำไรเนี่ยหรือชนะในแบบที่โชคชะตาพาไปนะ ชนะเพราะโชคครับ แม้จะมีบางครั้งชนะ แต่ถ้าคุณมีจุดอ่อนระยะยาวนะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะพังทั้งระบบเลยครับนะดังนั้นพยายามตรวจสอบนะว่า ระบบคุณนั้นมีครบทุกชิ้นส่วนหรือยังนะ ระบบเทรดมันต้องมีครับนะฮะทำการบ้านคัดหุ้นครับ จักรวาลหุ้นที่คุณ ที่ระบบคุณต้องการมีอะไรบ้าง หุ้นผู้ชนะของคุณนั้นอยู่ในกลุ่มไหนลักษณะอย่างไร เข้าซื้อตรงไหน ออกตรงไหน risk reward ที่เป็นมาตรฐานคุณเป็นเท่าไหร่ position size ของคุณนั้นควรเป็นเท่าไหร่ เมื่อไหร่ที่คุณ scale out เมื่อไหร่ที่คุณต้อง scale in จุดเข้าซื้ออีกรอบหนึ่งหลังจากที่คุณ stop loss ออกไปหรือว่า take profit ไปอยู่ไหน ต้องมีนะต้องมีครบทุกชิ้นส่วนครับสองครับ ต้องทนต่อแรงกดดัน tolerance stress ครับ ระบบของคุณนั้นต้องยืดหยุ่นและไม่พังง่ายเมื่อเจอแรงกดดันนะครับ เช่นครับ alignment ครับ solution ที่หนึ่งคือ alignment ทุกส่วนนะครับ ต้องต่อเนื่องกันแล้วก็ใช้ได้สอดคล้องกันนะฮะ Setup risk ceiling ครับ ต้องสอดคล้องกับแนวคิดการเทรดคุณ จริตคุณต้องได้ฮะ การเทรดสไตล์การเทรดคุณนั้นมันต้องตรงกับจริตคุณ ตรงกับเป้าหมายคุณนะฮะสำคัญตรงนี้นะผมผมเจอตัวเองกันนะบางทีเนี่ย ถามตัวเองทำไมผมทนถือยาวได้ไม่เหมือนชาวบ้านกันวะ มันเป็นเหมือนกับแรงกดดันตัวเองครับ มันเป็นเหมือนความต้องการต่อผลลัพธ์ที่ที่ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะผมมองว่าคนที่สามารถทนถือได้กำไรโตๆทนถือยาวนั้นเขาจำเป็นจะต้องไม่มีแรงกดดันทางการเงินมาเกี่ยวข้องนะ เงินต้องเย็นจริง และเขาก็ต้องมองเกมระยะยาวเนี่ยก็ต้องเข้าใจภาพใหญ่ของของอุตสาหกรรมนั้นได้ครับ อย่างเช่นคุณเวย์ฮาวผมชอบมากเนี่ยผมชอบผมชอบเอาคอนเทนต์เข้ามาแชร์นะ แล้วก็กดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกโพสต์ครับผมชอบมาก เขาเป็นคนหนึ่งที่เทรดในแบบ position นะ ซื้อถือยาวเลย เขาบอกว่าแนวทางคัดหุ้นเขานะเขาจะดูหุ้นที่มันมีศักยภาพจริง หุ้นที่มีศักยภาพเติบโตจริง เขาพูดถึงปีเตอร์ลินเนี่ยนะเขาเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจคัดหุ้นจากปีเตอร์ลินแต่ว่าจุดเข้าซื้อของเขานั้นนะเขาใช้ในแบบ price action เขาซื้อในจุดที่เฮ้ยราคาแบบเนี้ยมันเป็นการสะสมไว้ซื้อแบบ buy on dip มากกว่า break out ซ้ำไป หรือว่า break out ก็เป็น break out ที่ราคาบีบตัวแคบ วี ซี พี ลักษณะเลยนะ แต่เขาถือยาวเลย พอได้จุดซื้อที่ดีเขาเขาจะถือให้นานที่สุดนานได้ครับ แม้บางครั้งเนี่ย โดยระบบเขาเนี่ยราคาถ้าหลุด ห้าสิบ วันต้องขายใช่ไหมแบบ CANSLIM แต่ว่าบางทีก็ไม่ขายเราก็ดูก่อน หลุดแล้วยังไง วันต่อไปทำตัวยังไง ถ้าวันต่อไปดีดกลับโอเค แสดงว่าเขย่าเขารอดไป เขาจะมีคำหนึ่งที่เขาชี้ในกราฟไปว่านี่เป็นการ shake out shake out weak hand วันนี้นะเขาก็รอดทุกครั้งที่โดน shake out เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ระบบเทรดคุณมันต้องมันต้องสอดคล้องกับจริตคุณ มาดูผมบ้างทำไมผมทนไม่ได้กับการที่ต้องการถือยาว ผมเลยใช้หลักการนี้ว่า มันจะต้องมีพอร์ตหนึ่งที่ผมต้องการ passive income จากมัน ผมจะเทรดแบบ aggressive swing trade ระยะกลางระยะสั้นถึงกลาง เพื่อจะได้เงินอ่าได้ได้ได้เงินกำไรมาหมุนต่อหมุนต่อเพื่อปั้นพอร์ตแล้วเอามาใช้ แต่อีกพอร์ตอีกพอร์ตอีกก้อนหนึ่งเนี่ย ผมจะใช้หลักการแบบคุณเวฮาวแล้วคือ ซื้อหุ้นที่มันมีศักยภาพเติบโต หุ้น เอ ไอ หุ้น growth นี่แหละ ซื้อแล้วถือไปเลย ไม่มาไม่ไม่มาตีกัน พอมาในภาพเนี่ยโอเค เราก็จะได้กำไรจากหุ้นที่ถือยาวไปเพราะว่าเฮ้ยมันเติบโตจริงอย่างเช่นหุ้นพวกพวกชิปคอมพิวเตอร์ หุ้นพวก เอ ไอ ต่างๆนานะให้มันก็ run trend มันต่อไป อาจจะกำไรไม่หวือหวาแต่มันก็ขึ้นอย่างมั่นคง แบบนี้ใช้ได้นะช่วยได้นะคือ คุณไม่ต้องหาตัวเองให้เจอว่าตกลงเนี่ยสไตล์คุณเป็นแบบไหนจริตคุณเป็นแบบไหน และความต้องการจากการเทรดคุณเป็นแบบไหน คุณต้องการแบบไหนแหละ มันจะสะท้อนให้คุณตอบสนองต่อการเทรดแบบนั้นฮะ หายเจอนะ ต่อมา solution สองว่า strong bond ความมั่นใจและความเข้าใจระบบคือกาวที่เชื่อมทุกอย่างด้วยกันนะครับ alignment บวก strong bond เท่ากับ resilience ฮะคือความยืดหยุ่นนะฮะ ดังนั้นเนี่ยระบบของคุณนั้น set up risk ceiling ต้องสอดคล้องกับแนวคิดการเทรดคุณ ซึ่งคุณยังไม่ต้องมั่นใจกับมัน เข้าใจในมัน ถ้าคุณเข้าใจ คุณมั่นใจมีระบบที่ใช่ที่เชื่อนะ รับรองว่าความยืดหยุ่นทนรับแรงกดดันนะเพราะว่า แรงกดดันในการเทรดคืออะไรครับ เป็นช่วงเวลาที่มันแบบมันตึงสุดๆนะครับ เช่น คุณเจอแรงกดดันก็เรียกว่าภาษาของฝรั่งผมตามก็เรียก stress test การเจอที่ราคามันลงแรงๆหนักๆเนี่ยแหละ stress test ตกลงเนี่ย ระบบคุณเป็นยังไงกันแน่ คุณจะขายไหมหรือไม่ขายแล้วจะรอดูก่อนผมว่าจุดสำคัญนะ ถ้าคุณมีจิตใจที่ต้องการแท้จริงอ่ะคุณคุณโอเคการ swing trade สั้น แล้วคุณดันอยากจะถือยาวกับหุ้นตัวนั้นอ่ะ ผมมั่นใจว่านั่นแหละไอตอนที่ราคาแดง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 แหละ stress คุณอ่ะจะพุ่งแล้วคุณจะขายทิ้ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแท้จริงอ่ะไอ้สไตล์ไอ้จิตใจไอ้แนวทางคุณมันไม่เหมาะกับการถือ run trend ไง ดังนั้นหาหาจุดร่วมให้เจอนะว่าเออเนี่ยตกลง exit คุณคุณอยู่ตรงไหนกันแน่ ถ้าคุณตั้งให้ชัดนะไอ้ stress ไอ้ stress ต่างๆ จะจะไม่มา test คุณบ่อยมากนักนะ requirement ที่ สาม คืออย่าให้ระบบเทรดนั้นร้อนเกินไป don't let it overheat ครับ อย่าฝืนครับ อย่าฝืนระบบหรืออย่าตั้งความหวังเกินจริงครับ เพราะว่าการตั้งความหวังเกินจริงและกดดันแล้วก็เสียหายหนัก ที่มากันเลยครับเราไม่รู้ขีดจำกัดตัวเอง เราไม่รู้ขีดจำกัดระบบครับ พอระบบนั้นมันไม่ work เว้ยระบบนั้นผลลัพธ์ผิดปกติ ไม่เป็นตามที่คาดเริ่มนะครับ เริ่มอารมณ์แกว่งแรงและแล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจผิดพลาดครับ มันก็คล้ายกับว่า ผมชอบผมชอบเปรียบเทียบกับพี่มาร์คมือหนึ่งวินี่นะเป็นคนที่ ใช้ระบบได้ดีที่สุดแล้วที่ผมเจอนะคือ เขาเทรดโดยที่เขาไม่ต้องการกำไรระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาต้องการแค่นี้ ต้องการ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ take trading to strength แล้วหมุนเข้าไปตัวใหม่ ทีนี้มันมีสิ่งที่ผมไปเจอแล้วผมคิดว่าเฮ้ยมันใช่เว้ยคือ ทำไมพี่มาร์คแกแกเทรดโดยที่ตั้งอยู่บนเนี่ยฉันต้องการกำไรเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทำไมเขาทำแล้วเขาทำได้ต่อเนื่องเลยเขาไม่มีความลังเลเลยเขาก็ทำตามนะถึงแม้ว่าขายไปแล้วราคาจะวิ่ง ขึ้นถึงดวงจันทร์ก็ตามอ๋อผม get ละ เขาจะมีความเชื่อหนึ่งที่ที่ผมแค่เคยนำเสนอนะมันเป็น มันเป็นเรื่องของอ่า การทบต้นนะครับ คุณเห็นไหม แกบอกว่าถ้าคุณต้องการกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันมีหลายวิธีการนะคุณอาจจะซื้อแล้วถือยาวก็ได้ตัวดึงเลย แต่โอกาสที่คุณจะได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักตัวนึงเนี่ย ในปีนึงอ่ะ คุณอาจจะได้สักตัวหนึ่ง หรือใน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 เดือนนึงอาจจะได้สักตัวหนึ่ง ง่ายๆแล้วกันนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดือนนึงร้อยได้ตัวหนึ่ง แต่ถ้าคุณต้องการกำไรอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดือนนึงเนี่ย คุณอาจจะได้ ยี่สิบตัว หรือว่าสิบตัวก็ตาม แต่ถ้าคุณต้องการกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนนึงคุณอาจจะเจอสักสามสิบตัวเงี้ย คือโอกาสที่คุณจะได้กำไร ถ้าถ้าคุณต้องคาดหวังกำไรน้อยเนี่ย คุณจะ ได้มากกว่ากำไรมาก ทีเนี้ย พี่มาร์คจึงมองว่าเฮ้ย ด้วยความที่ฉันอะเป็น นักเทรดสาย aggressive เว้ย ฉันไม่ชอบ draw down เลย เพราะฉันไม่ชอบ draw down เลยนะ แต่เนี่ย ฉันต้องการกำไรระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ โดยที่ selling to strength เนี่ยทำยังไงฉันจึงจะ ปั้นพอร์ตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ เขาก็มีหลักการเออเนี่ยโอเคไม่เป็นไร ถึงแม้ฉันจะไม่สามารถทนรวยได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรครับ ใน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 เป้าหมายที่ปั้นพอร์ตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น ฉันสามารถทนรวยตัวหนึ่งระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เอาแค่ห้าตัวฉันก็ปั้นพอร์ตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยว่ะ แต่ถ้า take profit สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปดตัว หรือสิบตัวนี่แหละก็ได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ย คุณต้องมีชุดความเชื่อนี้ก่อนว่าถ้าคุณต้องการสวิงเทรดระยะสั้นคุณต้องมีชุดความเชื่อที่ว่า กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าทบต้น หลายครั้งก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ถึงแม้คนอื่นจะโอ้โพสต์โชว์ว่าเขาเนี่ย run trend ได้ยาวได้กำไรมากมายแต่ แล้วไงล่ะมันมันไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับสไตล์คุณไงจริตคุณไง คุณต้องเลือกครับเนี่ย ต้องรู้ขีดจำกัดตัวเอง ถ้าคุณรู้ขีดจำกัดตัวเองปั๊บเนี่ยระบบคุณจะ alignment ตามนั้น คุณต้องสร้างมัน alignment ตามนั้นครับ ถ้าคุณ มีระบบที่ตรงกับ ความสามารถคุณเอง ตรงความคาดหวังคุณเองนะ เมื่อนั้นนะครับ มันจะลื่นครับ ไม่ overheat นะฮะ requirement สี่ คือเพิ่มประสิทธิภาพให้ระบบครับ boost efficiency นะฮะ ปรับแต่งอย่างชาญฉลาดครับ เพื่อเพิ่มผลลัพธ์โดยไม่พังระบบครับ แต่ทั้งนั้นนะ คุณจำเป็นต้องรู้ว่า จุดไหนที่มัน impact คุณเปลี่ยนแล้วมันดีนะ ไม่ใช่ว่าปรับไปเรื่อยนะ ปรับจุดเล็กที่ไม่มีผลเนี่ย เช่นการเปลี่ยน indicator นะ ไม่จำเป็นฮะ ส่วนใหญ่แล้วคุณ มาริออสบอกว่าปรับปรับที่ mindset ปรับชุดความเชื่อที่ผมไปเมื่อกี้ผมบอกผมเนี้ย คุณมีชุดคุณต้องการปั้นพอร์ตตัวร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคุณไม่ต้องต้องได้หุ้นกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่เนี่ย เลือก reward ที่มันตรงกับ ความคาดหวังตรงกับความสามารถคุณอะ เลือก reward ตรงความคาดหวังความสามารถคุณสำคัญมากครับ ปรับมันถูกต้องแล้วก็ความเชื่อคุณต้องได้ครับ พวกนี้สำคัญมากกว่าการเปลี่ยน indicator เพราะว่ามันมันมันไม่สำคัญครับ วิเคราะห์ให้ชัดนะ แล้วก็ค่อยปรับไปให้เวลาตัวเอง นี่ครับ นี่เป็น Trading Foundation สี่ ครับ สี่ Foundation ด้วยกันที่คุณมาเรียกว่าถ้าคุณ รู้จัก และใช้งานให้เป็นนะ ผมว่าผลงานคุณดีขึ้นแน่นอนนะฮะหนึ่งคืออะไรครับ it must work มันต้องใช้งานได้ สอง มันต้องทนต่อแรงกดดัน สาม มันต้องไม่ overheat สี่ ต้องสามารถปรับเพิ่มประสิทธิภาพได้ครับนะก็เป็นไอเดียไปคิดต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ